ครับ เอ่อรู้สึกรู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากๆครับที่ได้มาเป็นพรีเซนเตอร์ของแบรนด์ KITO ครับอย่างแบรนด์ KITO นี่ก็เป็นแบรนด์ที่เราสวมใส่มาตั้งแต่เด็กอยู่แล้วเป็นแบรนด์ที่เราคุ้นชินมาตั้งแต่เด็กอยู่แล้วยิ่งเราได้มา represent ในสิ่งที่เราแบบใช้จริงสิ่งที่เราเคยสัมผัสมาจริงๆเนี่ยมันก็ยิ่งเป็นความภูมิใจของเราอยู่แล้วและยิ่งแบรนด์ KITO เนี่ยเขาอยู่มานานขนาดนี้แล้วเขาเลือกเราเป็นพรีเซนเตอร์เราก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆครับ
วันนี้แฟนๆมาเชียร์แบบเยอะมาก
ดีใจดีใจมากครับแบบ ไม่ได้คือเราก็ไม่ได้เจอแฟนๆนานแล้วเราไม่ได้มีอีเวนต์เปิดแบบนี้นานแล้วยิ่งวันนี้เราเห็นว่าแบบ ว่าแฟนๆมาเยอะขนาดนี้เราแบบตื้นตันใจมากครับ
ถามถึง feedback เอฟ โฟร์ หน่อยค่ะ เป็นไงบ้างตอนนี้
ครับ
feedback feedback เอฟ โฟร์
โหดีมากครับ เอฟ โฟร์ ก็จริงๆมันทำให้เราได้ เหมือนได้ ได้ลองท้าทายในบทใหม่ๆแล้วก็จริงๆในแง่ของแฟนคลับที่เพิ่มมากขึ้นผมว่าก็ได้แฟนคลับในหลายๆกลุ่มเพิ่มมากขึ้นเยอะเลยครับยิ่ง ต่างชาตินี่ก็สนใจใน เอฟ โฟร์ เยอะมากๆเหมือนกันครับ
แล้วยิ่งส่งให้เหมือนยอดวิวในยอด follow ใน ไอ จี เพิ่มขึ้น
ครับด้วยครับ
เยอะมาก
คิดว่าคิดว่า เอฟ โฟร์ Thailand นี่น่าจะเป็นเอ่อเหมือนปัจจัยหลักเหมือนกันที่ทำให้ช่วงหลังยอดฟอลมันสูงขึ้นด้วยครับแล้วก็ไม่ใช่แค่ผมครับจริงๆแบบไม่ว่าจะน้องดิวน้องวินหรือว่าแบบน้องตูนอะไรเงี้ยทุกคนก็แบบยอดฟอลขึ้นกันหมดเลยผมคิดว่าเป็นเรื่องดีมากๆที่พวกเราทุกคนได้เข้ามาอยู่ในโปรเจกต์นี้ครับ
หลายคนชมว่าไปเล่นเรื่องนี้แบบว่าเป็นสิ่งที่น่ารักมาก
โอ้
มันยังไงบ้าง
ดีใจครับดีใจก็เห็นเห็นคอมเมนต์อยู่เหมือนกันเพราะว่าเรื่องนี้ก็ค่อนข้างพลิกบทบาทเหมือนกันจากสารวัตรที่มีความ ขรึมๆนิ่งๆมาเป็นตัวไทม์ที่เอ่อค่อนข้างจะ energetic แล้วก็มีความเด็กน้อยอะไรเงี้ยก็เราก็ทำการบ้านหนักเหมือนกันเพื่อให้ไทม์ออกมาดูแบบดู ไม่ไม่มากเกินไปไม่น้อยเกินไปอะไรเงี้ยครับก็ดีใจที่แฟนๆชอบแล้วก็มองว่าไทม์น่ารัก
พลิก พลิกบทบาทมากไหมคะยากมากน้อยแค่ไหนครับสำหรับ
ยากครับจริงๆ กับบทนี้ผมทุ่มเทมากๆเหมือนกันครับยิ่งตัวไทม์เนี่ยมี background ที่ค่อนข้างต่างกับตัวผมมากไม่ว่าจะเป็นในแง่ของชีวิตวัยเด็กครอบครัวที่เขาแบบเป็นแบบว่ารวยลำดับต้นๆของโลกอะไรเงี้ยคือพวกบุคลิกพวกอะไรเราก็ต้องไปปรับใหม่หมดวิธีการคิดก็ต้องปรับใหม่หมด แล้วก็ยังมีซีน comedy ที่มันค่อนข้างเยอะอะไรเงี้ยที่เราจะต้องแบบทำการบ้านเยอะก็ต้องปรับใหม่หมดเหมือนกันก็เป็นเรื่องที่ทำงานหนักมากๆเหมือนกันครับ
มันจะมีบทอ่าคำพูดบางคำที่แบบเหมือนแบบว่าอ่าตัวทางเองอะพูดไม่ถูกอะไรพวกเนี้ยเขินบ้างไหมคะเวลาแบบว่าเข้าบท
อ๋อ <laughs> จริง ผมว่ามันผมค่อนข้างเข้าใจเขาคือคือตัวไทม์เขาค่อนข้างจะ เป็น fluent ในภาษาอังกฤษมากกว่าแล้วก็เวลาเขาเขาเป็นคนมั่นใจในตัวเองสูงเขาพยายามอยากจะใช้สำนวนไทยแต่เขาจะพูดผิดอะไรเงี้ยเราเราก็เราก็ตามบทไปแต่แต่คิดว่ามันเป็นความผมรู้สึกเขาก็น่ารักดีครับในในใน way นี้
ค่ะอย่างปีนี้ได้ข่าวว่างานพรีเซนเตอร์เยอะมากแบบนี้ขึ้นแท่นเป็นเจ้าพ่อพรีเซนเตอร์เลยไหมคะ
ก็ดีใจจริงๆรู้สึกขอบคุณทุกๆแบรนด์มากกว่าที่ให้ความเชื่อมั่นในตัวผมครับผมก็จะพยายาม represent ทุกๆแบรนด์ให้ได้อย่างเต็มที่ที่สุดครับก็ขอบคุณทุกแบรนด์มากๆที่ไว้ใจผมครับ
นอกอ่านอกจาก เอฟ โฟร์ แล้วคะ ก็พรีเซนเตอร์จะมีผลงานอะไรให้เราติดตามอีกบ้าง
ครับเอ่อในปีนี้นะครับตอนนี้ก็กำลังถ่ายทำอยู่สองเรื่องครับเป็นเอ่อ มีเป็นซีรีส์เรื่องหนึ่งครับก็คือเรื่องคืนนับดาวครับผมเล่นกับพี่ใหม่ดาวิกาครับแล้วก็จะมีเป็นเหมือน เป็นซีรีส์สั้นๆเป็นตอนแบบ เป็นตอนเป็นตอนที่อยู่ในซีรีส์ใหญ่อีกเรื่องหนึ่งอันนั้นชื่อ Good Old Day ครับอันนั้นเล่นกับต้าเหนิงครับก็ฝากติดตามทั้งสองเรื่องด้วยครับแล้วก็เดี๋ยวปลายปีคิดว่าเราน่าจะได้มี อัลบั้มใหม่ของผมเป็นอัลบั้มแรกด้วยครับยังไงฝากติดตามด้วยครับ
อัลบั้มอัลบั้มใหม่จะเป็นแนวไหนสามารถ spoil ได้แค่ไหนคะพี่ไบร์ท
เอ่อ ที่รับประกันได้คืออัลบั้มนี้จะมีความเป็นตัวผมมากๆเลยครับเราตอนนี้เรากำลังพยายาม groom ให้มันให้มันกลมให้มันกลมกล่อมอยู่แต่คิดว่าภายในปลายปีนี้น่าจะได้ฟังกันแน่นอนครับหรือยัง
เรามีส่วนร่วมมาก
มีส่วน
เรามีส่วนร่วมไหมลูก
มีส่วนร่วมมากๆครับอัลบั้มนี้คือด้วยความที่เป็นอัลบั้มแรกของเราด้วยเราก็ตั้งใจอยากจะให้มันเป็นเราที่สุดเป็นสิ่งที่เราชอบที่สุดเลยครับก็คือผมเริ่มตั้งแต่ ต้นน้ำถึงปลายน้ำเลยครับอันนี้ อย่างช้าคิดว่าถ้าได้ฟังกันน่าจะเป็นต้นปีหน้าครับแต่จะพยายามทำให้ทันปลายปีนี้ครับ
อ่าเซอร์ไพรส์แน่นอนเนาะ
เซอร์ไพรส์มากๆครับวันนี้
อ่าโอเคขอบคุณมากนะคะเรียบร้อยไหมคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ